อาจารย์ครับ พอดีมีญาติโยมมาถามผม คือในหมู่นักภาวนาด้วยกันเนี่ย บางทีสังเกตเห็นว่ามันยังมีความอิจฉาริษยากันอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้เราก็รู้ว่ามันควรจะมุทิตา แต่ว่าใจมันอิจฉา จะทำยังไงดีครับอาจารย์
ไอ้เรื่องอิจฉาถ้าพูดอิจฉาของนักภาวนากับอิจฉาพ่อค้าแม่ค้าอิจฉาของปุถุชนเนี่ยมันก็มี ต้นเหตุต่างกันนะ เจาะจงจะตอบว่ายังไงล่ะตอบทั้งหมดเลยดีกว่า
ครับ
ตอบทั้งหมดเลยนะ ความอิจฉาเนี่ย เขาเรียกว่า มันเป็นเสี้ยนหนามเมื่ออิจฉาและใจก็ไม่สงบ อิจฉานะถ้าเห็นผู้ใดได้ดีก็รู้สึกว่าจะกลุ้มใจมีอารมณ์กลุ้มใจร้อนรุ่ม นะถ้าอิจฉาอย่างเดียวเนี่ยเรียกว่าไม่พอใจที่คนอื่นมีความสุข แต่ว่าถ้าหนักกว่านั้นหน่อยก็จะเป็นอิจฉาแล้วตาร้อนด้วยนะถ้าตาร้อนก็มีอาการมองไม่ได้ไม่อยากมองเหมือนเรามองกองไฟนะมองไปแล้วมันไม่สบายใจก็อิจฉาด้วยตาร้อนด้วยอันนี้กรรมหนักกว่าคือเป็นเหตุให้ใจไม่สงบในชาติตอบก็ตอบตามแบบหนังสือวิสุทธิมรรคเนาะท่านเขียนไว้ ไอ้เรื่องกรรมฐานอิจฉาริษยาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือว่าพรหมวิหารทั้งสี่เนี่ยมันเป็นอุบายกรรมฐานให้ใจมันสงบก่อนจะเริ่มทำกุศลที่ยิ่งขึ้นไปถ้าเรายังใช้ชีวิตด้วยความอิจฉาริษยามันก็ไม่สามารถเข้าถึงมรรคถึงผลขั้นสูงขึ้นไปได้นะ อันนี้ จะสอนเรื่องอะไรดีจะมาถามอิจฉาอย่างเดียวจะละอิจฉาเลยมันก็ยากจะละอิจฉาเนี่ยท่านบอกว่าต้องเริ่มละจากเมตตา เริ่มจากเมตตาก่อนเมตตาเสร็จกรุณากรุณาเสร็จมุทิตามุทิตาเสร็จอุเบกขาทีนี้ไอ้อิจฉาเนี่ย ตรงข้ามกับอิจฉาคืออะไรตรงข้ามกับอิจฉาคือความยินดี
อืมครับ
ถ้าเราจะละความอิจฉาเราต้องหัดยินดีให้คนอื่นได้ก่อนแล้วจะหัดยินดีได้ก่อนมันไม่ได้มันข้ามขั้นตอนต้องหัดเมตตาก่อน ต่อไปถึงจะมีกรุณาต่อไปถึงจะมีมุทิตา
อืม
ขั้นที่3นู่น
อืม
บางคนก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเวลาเห็นคนอื่นได้ดีถูกหวยรวยเบอร์หรือว่าทำกรรมฐานเจริญกรรมฐานแล้วได้ลาภอย่างอื่นมาใจเราทำไมว่าเราไม่เป็นเรา
อืม
ทำไมไม่เป็นเราวะทำไมเป็นเขาวะไอ้ตัวเราก็ว่าเราดีที่หนึ่งที่สุดแล้วทำไมถึงไม่เป็นเราในการที่จะได้ลาภได้โชคอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เราต้องมาเริ่มนะเริ่ม เรียนพื้นก่อนให้เมตตาคนให้ได้ก่อนถึงจะถามว่าทำยังไงถึงจะเลิกอิจฉาเขา
อืมเป็นลำดับขั้นของกำลังใจ
ใช่
อืม
แต่ว่าอยู่ๆมากระโดดถามว่าอิจฉาทำยังไงยาก
อืม
เหมือนกับว่า จะเขียน นิยายทำไงต้องไปสะกดกอไก่ใหม่ก่อนนั่นมันหลายขั้นตอนนะ
อืม ครับ
ในการที่จะทำ สรุปแล้วอิจฉาเป็นอารมณ์ทางใจนะไม่สามารถยินดีเมื่อคนอื่นมีความสุขนะอิจฉาถ้าอิจฉาหนักๆก็ถึงขั้นตาร้อนมองไม่ได้แสลงใจเพราะว่ามองเหมือนมองกองไฟนั่นแหละอิจฉาแล้วตาร้อนมันมองไม่ได้เห็นเขายิ้มเห็นเขาได้ลาภมีความสุขนี่
อืม อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเหมือนกัน นะ
อืม
คนเราจะดำเนินชีวิตมันต้องเดิน ให้นุ่มๆเหมือนเดินบนพรมถ้าเรียกว่าใช้ชีวิตด้วยพรหมวิหารสี่ มีเมตตามีกรุณามีมุทิตาแล้วก็มีอุเบกขา
อื ครับ
เมตตานี่ท่านให้ทำใจเหมือน เราเลี้ยงเด็กที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะเห็นเขาประสบทุกข์นะเราก็ช่วยเขานะให้เขาคลายจากทุกข์ส่วนกรุณาเนี่ยก็หยิบยื่นนะรู้เขาทุกข์นะหยิบยื่นให้เขานะกรุณาเขา ส่วนมุทิตานะเมื่อเขา ทรงตัวได้แล้วดีแล้วนะเราก็พอยินดีกับเขานะการยินดีกับเขา นะส่วนอุเบกขานี่ก็ว่าเข้าถึงธรรมสูงสุดว่าคนนะไม่พ้นวิบากกรรมนะถึงจะประสบทุกข์ประสบสุขเนี่ยเราช่วยเสร็จแล้วทั้งเมตตากรุณามุทิตาเสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็สุดเขตวิบากกรรมของเขาเราก็วางอุเบกขาในเขาซะ
อืม
นี่ สุดแล้วคำถามที่ว่าเมื่ออิจฉาจะทำยังไง อิจฉาเนี่ยมันมีสองอย่างนะ ถ้าอิจฉาใช้อารมณ์ใจให้ใจสงบจากความอิจฉาก็คืออะไรนะเราต้องเห็นว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนมีวิบากกรรมเฉพาะตัวเขามีวิบากกรรมดีส่งผลดีขณะนี้ไปก็เรื่องวิบากกรรมของเขาไปอย่าไปตั้ง อิจฉาริษยาเขานะ เมื่ออิจฉาริษยาปั๊บเดี๋ยวจิตมันจะแปลความหมายผิด มันแปลความหมายว่ายังไงจิตนี่มันไม่รู้เรื่องหรอกนะเราฝันว่าผีไล่เนี่ยมันหนีผีมันเหนื่อยแล้วนะทั้งที่อยู่ในฝันนะเพราะมันไม่แยกแยะอะไร
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเห็นคนได้ลาภ เช่นว่าร้านค้าข้างๆเขาขายดีเมื่อขายดีเสร็จเราไปจึ๊กทำไมไม่เป็นเราเราโกรธเนี่ยว่าจิตมันจะฝังไว้เลยว่าถ้าขายดีแล้วจะมีความทุกข์
ครับ
มันจะจำเลยนะมันไม่รู้เรื่องหรอกมันเหมือนตอนฝันอะไรว่าผีจริงผีปลอมไล่ไม่รู้เรื่องแต่ไม่ทราบว่าถ้าขายดีจะเป็นทุกข์
อืม อืม
จะเดือดร้อนอย่าฉะนั้นอย่าขายดี อย่างเงี้ย ญาติโยมก็จะโดนคำสาปของตัวเอง
อืม
โดนคำสาปจากความที่โกรธนี่แหละจากความไม่ยินดีนี่แหละเป็นคำสาปประจำใจประจำจิตเราเลยนะ
ครับ
มองทางไหนก็ขวางหูขวางตาไปหมดไม่สามารถตั้งความยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นได้
อืม
นี่ลักษณะอธิบายของจิตนะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นทีนี้เรียกว่าเราก็เลยต้องเริ่มใหม่นะเหมือนที่บอกไปนะในการที่จะยินดีกับผู้อื่นได้เราก็ต้องตีเข้าหลักวิบากกรรมนะอย่าอิจฉาริษยาแล้วก็ให้ทราบโทษของมัน
อืม
แต่ว่าสำหรับผู้ภาวนาที่อิจฉาเนี่ย สำหรับผู้ภาวนาที่อิจฉาเนี่ย มันเป็นมานะขั้นสูงนะ
ครับ
เป็นเรียกว่ามีสังโยชน์สั้นสูงคือสังโยชน์ที่ว่ามานะถือตัวถือตน
ครับ
ถือตนไม่พอเนี่ยถือตนอัศมิมานะถือตนเสร็จแล้วเอาไปเทียบกับคนอื่น
อืม
เมื่อเขาสูงกว่าในความเป็นจริงแล้วเราก็ใจแป้วใจหายใจหาย ใจหายใจวิววิวใจมีลักษณะแห้งๆนะใจแห้งใจนั่นแหละคืออาการอิจฉานะ
อืม อืม
ถ้าใครอิจฉาเนี่ยรู้ว่าเขาดีแต่แห้งใจ
อืม
อันนั้นตรงข้ามกับว่ายินดีนะ
ครับ
เมื่อรู้ว่าคนอื่นได้ดีได้ข่าวว่าคนอื่นดีโอ้ได้เลื่อนมรรคผลจิตเรื่องไปแล้วครูบาอาจารย์บอกโอ้ดีแล้วเราแห้งใจนั่นแหละคือเราอิจฉา
ครับอืม
แต่ว่าสำหรับผู้ภาวนาไม่มีหรอกตาร้อนไม่มีตาร้อนมันมีแต่ว่าใจแป้วใจหายแห้งใจ
ครับ อืม
แห้งใจทุกครั้งที่คนอื่นประสบผลสำเร็จนั่นแหละคือเรียกว่าอิจฉา
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อทราบอย่างนี้ก็ให้ทราบเลยว่า ทีนี้เราไม่ต้องใช้กรรมฐานของเมตตากรุณามุทิตาเบกขาแล้วพรหมวิหารไม่ได้กินแล้วระดับนั้น
ครับ
ใช้ดูใจ ให้ดูขันธ์ห้าให้ทราบว่าธรรมดาของขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนั้นของมันเองเราออกจากขันธ์ห้าก็เลยว่าดูมันอิจฉา เห็นมันอิจฉา
อืม ครับ
เราปล่อยมันปล่อยขันธ์ห้าเห็นมันอิจฉาไปเราเป็นจิตไม่ใช่ขันธ์ห้า
อืม อืม
ต้องใช้กรรมฐานที่สูงขึ้นอีกนิดนึง
อืม
เห็นมันอิจฉา
ครับอืม
อันเดียวกันกับเห็นมันหิวเห็นมันโกรธเห็นมันอิจฉา
อืม อืม อืม
เมื่อเห็นมันก็เบาลงหน่อยแต่ถ้าเราโกรธเราหิวเราอิจฉาเนี่ยหนักเนี่ยมันหนัก
อืม
ฉะนั้นมันมีวิธีสองแก้สองอย่างกรรมฐานเบื้องต้นที่เล่ามาตอนแรกกรรมฐานเบื้องสูงของนักภาวนาเนี่ยเรียกว่าเห็นมันโกรธเห็นมันอิจฉาเห็นมันหิวเห็นมันร้อน
ครับ อืม อืม อืม
ถ้าเห็นมันได้เมื่อไหร่นะ ก็เป็นว่าใช้ได้เมื่อนั้นนะก็เห็นความอิจฉาแล้วก็วางขันธ์ห้าได้แค่นั้นแหละ
อืม อืมเข้าใจแล้วครับก็คือตอนแรกยังสับสนอยู่แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันมีระดับปุถุชนกับนักภาวนาอ่าครับ
นั่นแหละ เอาถ้าเห็นคนอื่นได้ดีแล้วมีการแห้งใจประกอบนั้นให้ทราบว่าตัวเองมีจิตอิจฉานะ
ครับ
แต่อิจฉาแล้วรู้สึกพบมองไม่ได้ทนดูความประสบความสำเร็จได้เรียกว่าตาร้อนด้วย